ปลาคราฟจักรพรรดินะครับสวยงามทีเดียวนะครับ มาดูปลาคราฟจักรพรรดิกันนะครับ ลักษณะเด่นนะครับของปลาคราฟจักรพรรดิก็คือ หางของปลาเป็นพวงที่สวยงามเป็นปลาน้ำจืดที่จัดอยู่ในกลุ่มปลาตะเพียน มีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศอิหร่านสำหรับประเทศไทยมีการนำเข้ามาเลี้ยง ครั้งแรกจากประเทศญี่ปุ่นเป็นปลาที่ไม่จัดอยู่ในกลุ่มปลากินพืชหรือปลากินเนื้อ โดยธรรมชาตินะครับ ปลาจะกินพืชหรือสาหร่ายที่มีตัวอ่อนของสัตว์น้ำเข้าไปด้วยรวมถึงสามารถกินได้ทั้งแพลงก์ตอนของพืชและสัตว์ และหอยนะครับคุณผู้ชมนี่คือปลาคราฟจักรพรรดินะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะครับ มาดูปลาคราฟจักรพรรดิใกล้ๆกันนะครับว่าสวยงามแค่ไหนนะครับ นี่ครับนี่คือปลาคราฟจักรพรรดินะครับ ก็สวยงามนะครับ ปลาคราฟจักรพรรดินะครับสวยงามทีเดียว